ช่วงนี้อะต้นกล้วยบางต้นนะแบบแพงมากใช่ไหม
แม่บ้านเราไม่มีหรอก
อุ้ยต้นนี้ก็แพงไม่ใช่เหรอสีขาวเขาอย่างเนี้ย
ไม่ใช่นี่มันเสียมันเจอแดดอ่ะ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 มากันแล้วมากันแล้วอ่ะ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 ยังไม่ทอดอะไรเลยมาได้ไง
ไม้อยู่ไหนนะเนี่ย ผมก็ตั้งใจทำอาหารไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะลองกินเยอะๆนะจ๊ะ
น้ำตาจะไหล
ไม่ใช่น้ำตานี่ก็เหงื่อ <laughs> อากาศดีนะวันนี้เนาะ저기요 여기 뜨거운 물 좀 주세요 อ่ะ สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับทุกคนตอนนี้ดูแล้วก็รู้ใช่ไหมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนวันนี้อากาศก็ดีนะแล้วก็ผมก็ไม่ได้วิวแบบนี้มานานแล้วรู้สึกแบบดีใจนะครับทุกคนตื่นเต้นด้วยเนี่ยที่บ้านเกิดผมอ่ะก็วิวดีเหมือนกันนะครับทุกคนแบบมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็ทุกคนสงสัยไหมครับทำไมผมมาสั่งแต่น้ำร้อนอย่างเดียวเพราะว่าผมมีอันนี้จ้าจานกาแฟสดในซองเนสกาแฟเบลนด์แอนด์บลูนะครับทุกคนกาแฟสดคุณภาพดีที่เหมาะกับชีวิตผมตอนนี้มากๆเลยนะครับทุกคน감사합니다โอ้예쁘시네요เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บลูนี้นะครับทุกคนแค่ฉีกซองแทชองก็ได้กินกาแฟดีๆที่บ้านนะครับเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ผมอยู่ที่อื่นใช่ไหมครับอยู่ที่ไหนก็กินได้แบบกาแฟดีๆนะครับทุกคน นี่แหละหอมอร่อยกลมกล่อมเต็มรสกาแฟสดนะครับทุกคนลองชิมก่อนนะ โอ้โห หอมมากเลยนะครับทุกคนอร่อยมากอ่ะวิวก็ดีกาแฟก็อร่อยอิงส้มก็ไม่อยู่ใช่ไหมครับทุกคนผมก็มีความสุขมากๆเลยนะครับทำไมดีขนาดนั้นเลยอย่าชีวิตผมอ่ะ
เธอเที่ยวทริปเสร็จยังเนี่ยโหให้เขาถ่ายซะนานเลยยกโทรทัศน์มาขนาดนี้ลงทุนนะเนี่ย
เออเขากำลังจะอินอยู่นะเนี่ย
ไม่ต้องอินแล้ว
เห็นหน้าเธอแล้วผมรู้สึกเป็นหมดอารมณ์แล้วเขาแค่เที่ยวประเทศเกาหลีที่เดียวนะยังเหลือหลายประเทศนะประเทศอินเดียญี่ปุ่นประเทศจีนนะยังไม่เปลี่ยน background เลย
พอแล้วเขาอยากดื่มมั่งหอมเชียร์
นั่งนั่งเลยนั่งเลย
สรุปได้กินเลยใช่ไหมเนี่ย
มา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 เดทที่เกาหลีกัน
ต้องยังไงเนี่ยตั้งกล้องยังไงเนี่ยฮะถึงจะพอใจต้องให้เหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไง
ไม่ต้องแล้วตอนนี้ทุกคนรู้แล้วเราไม่อยู่ที่เกาหลีเอาเกี้ยวเธอ
เขาต้องไปเอาเองด้วย
เออ
ไม่มีเด็กเสิร์ฟเหรอ
ไม่มีเมื่อกี้เด็กเสิร์ฟใช้ไปแล้วเห็นไหมเรามาอยู่ที่เกาหลีแล้วก็แบบกินกาแฟดีๆได้นะตัวดูบิวด้วยดูบิวด้วยชงกาแฟด้วยบิวด้วย
เปลี่ยนวิวได้ไหมเริ่มเบื่อแล้ว
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวเขาทิ้งขยะก่อนนะ
<laughs>
หอมอร่อยกลมกล่อมเต็มรสกาแฟจบที่ซองนี้ซองเดียวเลยนะ
โอ้โห
เนสกาแฟเบรนแอนด์บรูนะเขาจะรู้สึกว่าแบบกลิ่นเนี่ยมันเตะจมูกทุกทีเลยอะขนาดเขายืนห่างจากเธอเมื่อกี้ใช่ป่ะ
อืม
เขารู้สึกอยากจะกินกาแฟเลยอะ จริงๆแบบไม่ไหวแล้วว้อยอะไรเงี้ย
เธอกำลังจะพูดใช่ไหม background เล็กเลยนะครับทุกคน
แต่ตอนที่เธอถ่ายเนี่ยโอ้โห ชิลเลยนะ
บิวก็รู้ไงเจ้าของคือใคร ฉันถ้าคนไหนที่ชอบกาแฟอร่อยด้วยหอมด้วยผมแนะนำว่า เนสกาแฟ Blend and Brew นะครับ
ดื่มแล้วก็ต้องติดใจเหมือนเราสองคนแน่นอนค่ะ
ใช่ ไปตัดอันนี้ให้หน่อยตัดเอ่อใบตองวันนี้ทำน้ำพริกกะปิให้แบบอร่อยอร่อยอ่ะน้ำพริกกะปิกุ้งสดอ่ะ
ทำไมต้องใช้ใบตองอ่ะ
ต้องทำให้แบบกะปิย่างก่อนไงให้แบบหอมอ่ะเธอ
อ๋อย่างกะปิ ค่ะ
ต้องดูดีๆนะช่วงนี้อ่ะต้นกล้วยบางต้นนะแบบแพงมากใช่ไหม
แม่บ้านเราไม่มีหรอกอันนี้ได้ไหมจ๊ะ
อุ้ยต้นนี้ก็แพงไม่ใช่เหรอสีขาวเขาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เนี่ยมันเสียมันเจอแดด
<coughs> ใบนี้ก็ได้ใบนี้สวยใบอ่อนๆเพิ่งขึ้นมา
เนี่ยเหรอ
เออได้ได้ มาโอ้ดูต้นดูต้นโอ้โห วิธีนี้แม่สอนให้เขานะเนี่ย
ทำยังไงให้กะปิหอม
ใช่
เธอจะตำเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ก็พอนะปกติตำน้ำพริกกะปิอ่ะเป็นไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ
อืมแต่ว่าใบตองอะต้องห่อหลายชั้นหน่อยไม่ใช่เหรอ
จบแล้ว ปุ๊บ
จะให้ตัดมาซะเยอะเลย จะติดไหมเนี่ยวันเนี้ย กลัวกลัว เสียงน้ำค่ะ
ทำไมไม่ ปกติกะปิเนี่ยกินเปล่าๆก็อร่อยใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าเคยยังไม่ทำให้อย่างเนี้ยตำน้ำพริกกะปินะอร่อยมากเลยเป็นผมอ่ะชาออมให้หน่อยเขาก็ทำตำน้ำพริกกะปินะ
อ่ะ
จ้ะ
อือหืออื้อหือเทคโนโลยีสูงขึ้น เดี๋ยวนี้บีบมะนาวไม่เป็นแล้วนะ
เพราะว่าเขาซื้อมะนาวมาผิดไงอันนี้คือมะนาวยักษ์ไง
มะนาวควายค่ะ
ใจเย็นอ่ะ มะนาวควายไง
อ่ะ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 มากันแล้วมากันแล้วอ่ะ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 ยังไม่ทอดอะไรเลยมาได้ไง
อ่า
โอ้โหโหยูน
ก็ไปไปดิไม้อยู่ไหนนะเนี่ย ช่วงนี้เขาว่าใจดีเกินไปใช่ไหมไม่พูดว่าแบบหมาอยู่ไหนใช่ไหมก็เลยแบบหมาไม่กลัวเขาไง
อ่า มันก็ไม่กลัวเธอตั้งนานแล้ว
เออมันยังไม่ใส่กุ้งเลยต้องตำกุ้ง
เอาเหรอ
ใส่ตัวนี้ไปเลยทำให้แบบเอียบละกัน
เธออย่าใส่น้ำเข้าไปสิคะ
อ๋อ
อย่าใส่น้ำเข้าไปสิ
ใส่น้ำนิดๆก็อร่อยเขาดูมาแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวกุ้งอ่ะพอมันตามมาน้ำมันก็ออกมันจะเยอะไป
แต่เขาก็ดูแล้วนะแบบใส่น้ำน้ำกุ้งนิดๆก็อร่อยเหมือนกันนะ บีบีโอเคไหม
ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์นะครับทุกคนไฮไลท์คือกะปิ นี่ไง
ยังไม่เห็นดะไม่เห็นไอ้นี่เลยอ่ะ
ว้า ว ว้าวหอมมากอ่ะ
จริงเหรอ
อืม คนไทยหรือเปล่าคนไหนคนไทยจะรู้ได้ไงหากมีน้ำใจโอ๊ย เขาก็ต้องทำให้แบบผู้ชายอยู่นิ่งๆแม่เกาหลีสั่งแล้วอย่าทำตัวให้แบบเด็กๆ
ยัง
เธอต้องลองชิมทำไมเธอต้องชิมอย่างนี้
ชิมเปล่าๆไม่เป็น
เยอะเกินไปนะเยอะเกินไปนะ กะปิขันไหมรู้สึก
อืมนิดหน่อยแล้วก็
กะปิกับเปรี้ยวใช่ไหมเออเราลืม น้ำตาลทุกคนผมรู้สึกนะครับผมก็แบบไม่ไม่ตำน้ำพริกกะปิมานานแล้วใช่ไหมครับก็เลยแบบงงๆอ่ะวันนี้ต้องใส่อะไรบ้างหรือว่าเขาก็เพิ่งไปเกาหลีมาหรือเปล่าก็เลยเขาก็แบบยังงงๆไงที่รัก
จริงๆอ่ะยูนเป็นคนที่ไม่ชอบใส่ผงชูรสนะ
แต่ช่วงนี้ก็ใส่นะครั้งที่แล้วว่าเขาคิดว่าใส่ผงชูรสทำไมอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนค่ะ
เมื่อก่อนอ่ะ
ถ้าเมื่อก่อนอ่ะหมายความว่านานมากค่ะจะเข้าใจป่ะ
อืม
ถ้าครั้งที่แล้วคือแบบ step อะที่ผ่านมาแค่หนึ่งครั้งอะ
ภาษาไทยยากเนาะ
เขามีภาษาไทยจะสอน
ว่า
พูดยังไงให้ผู้หญิงรัก
ว่า
หันมามองเขาแล้วก็พูดว่าเอาเงินไหมเธอ <laughs>
เขารู้นะถ้าเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมเธอตอบว่าอะไรรู้ไหมให้ได้เท่าไหร่เหรออะไรเงี้ย
อะไร ไหนลองดิ
เอาเงินไหมเธอ
<laughs>
รู้สึกเป็นไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเพราะว่าผมก็คุยไปทำไปรู้สึกใส่กะปิเยอะเกินไป
พอได้อยู่
เลอะ
เติมเติมน้ำตาลลงไปหน่อย
ขัดเปรี้ยวไหมขัดเปรี้ยว
เปรี้ยวอีกเปรี้ยวอีกสักฝ่าหนึ่ง
จริงๆอ่ะอยากจะใช้น้ำตาลของดีๆอ่ะขโมยบ้านป้าเจอก็ได้นะช่วงนี้ผมก็ไม่อยากจะไปเพราะว่าอะไร
มันไม่ได้ทำบ้านเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่ขโมยง่าย
อะไร
มีคนเม้นต์อะประมาณสองสามคนว่าที่ป้าแจ๋วย้ายไปทำที่นู่นอะเพราะว่ายูนชอบหยิบพริกหยิบกะปิบ่อยก็เลยย้ายหนีดีกว่าแต่จริงๆคืออะไรรู้ป่ะ
ว่า
อันนั้นน่ะคือไอดีปลอมของป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วมาเม้นเอง ดีนะไม่โชว์ว่าตัวเองเก่งอะ
ทำเยอะๆนี่ทำยากนะลูก
ใช่เพราะว่านี่แหละเขารู้แล้ววันนี้ทำไมเขาก็ไปตำไม่ดีเพราะว่าตำเยอะเกินไปไง
อื้อหือเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs>
เปรี้ยวอีกนิดนึง
ผมคิดว่าโอเคแล้วนะครับแม่แม่มาช่วยแล้วก็แบบแกได้แล้วนะรสชาติเนาะ
ไม่ได้
ยูนยูนชอบโยนใส่ต้นไม้
ไม่ต้อง
แม่ช่วงนี้แบบปุ๋ยไม่พอไม่ใช่หรอครับ
มีเนอะซื้อมาสองกระสอบนู่น
ไม่ต้องซื้อมาก็ได้เปลืองตังค์แม่ผมก็มีอะไรปุ๋ยเยอะ
<laughs>
แล้วก็สุดท้ายกุ้งตัวใหญ่ๆเบลเลอร์ใช่ไหมครับ ว้าว กระทะยังไม่ร้อนเลย โอ้โห สวยมากเลยนะเธอจริงๆเธอก็ทำเก่งนะแต่ว่าเธอชอบทำตัวให้ไปไม่เก่งอ่ะสวยนะ
มา
โอ้โห สวยมากเลย อันนี้วางไว้ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เราว่าตั้งสองเตาแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้เธอทำอะไรปลาทูหรือว่า
ปลาทูก็ได้ค่ะ
เธอทำปลาทูเขามะเขือเยานะ
อ่าอ่า
รู้สึกเหมือนนี่นี่เลยอะงานกฐิน แล้วเขามีปัญหานะเธอ
จ้า
เขาไม่รู้ว่าอันนี้แบบเสร็จหรือว่าไม่เสร็จอ่ะ
เหลือง เหลืองเหลืองทองทองค่ะใช้ไฟเบาๆค่ะมันจะได้ไอ้นี่ข้างในไปเอาตะแกรงไอ้นี่มาด้วยเสด็จน้ำมันอ่ะ
อัน คืออะไรเหรอ
เดี๋ยวเขาไปเอาให้ มึงนี่มันฉลาดนะอีโยน
คืออะไรไม่รู้เลยอ่ะเธอขอพูดภาษาเกาหลีหน่อยสิ อ๋ออันนี้เหรอเขาเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช้มาไม่รู้กี่รอบแล้วรู้แต่ว่าแกล้ง
โอ้ทอดสวยนะเหลืองเหลืองเนาะ มิชตา อันนี้อร่อยกว่าหมูเลยอ่ะที่รัก
ขี้โม้
จริงๆจริงๆอันนี้อร่อยกว่าหมูย่าง
ไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่ร้อนถ้ากินเปล่าๆอร่อยอย่างเนี้ยถ้าจิ้มกินอร่อยแค่ไหนเขาเดาไม่ได้เลยอ่ะรีบทำดีกว่าโคเป็นไม่ไหวแล้วนะ
ต้องทอดให้กรอบนะคะ
ผมรู้แม่ชอบปลาทูกับไข่ชะอม
สตอก็ชอบ
นี่ไงแม่
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อะไรมากนะครับน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มด้วย
น้ำตาจะไหลอีกแล้วอืม
อร่อยตรงนี้แหละ
น่ากินน่ากิน
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
แม่รู้ไหมครับทำไมวันนี้เลือกเมนูอันเนี้ย ผมรู้สึกว่าช่วงนี้แม่เบื่อแบบลูกเขยคนต่างชาติก็เลย
มีคนบอกว่าแม่ผอม
เบื่ออาหารเกาหลี
<laughs> ใช่แม่ผมเพราะว่ายุนทำให้แบบไม่อร่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้เบื่อไม่ได้เบื่อลูกเขยคือเบื่ออาหารกินไม่ค่อยลง
ก็เลยวันนี้ผมก็ตั้งใจทำอาหารไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะลองกินเยอะๆนะจ๊ะ
น้ำตาจะไหล
ไม่ใช่น้ำตานี่ก็เหงื่อ <laughs> ต้องกินผักก่อนสิจ๊ะ
อืม
미쳤다. 너무 맛있다.
เมื่อก่อนหนังสือนิตยสารใช่ไหมมันจะมีคอลัมน์ที่สอนทำอาหารด้วย
ใช่ ยายคุณยายแม่แม่ของแม่จะตัดเก็บเขาจะชอบทำอาหารยายอะ
อืม
สอนทำอาหารแล้วก็จะมีสอนตากผ้า
ตัด ตัดเสื้อผ้า
ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะ
เอาเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ใช่คือไปโรงเรียนเนี่ยรุ่นแม่นี่ไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าไงสมัยก่อนซื้อยาก
ต้องตัดอ๋อตัดเองใช้
ตัดเองเย็บเอง
แล้วก็อะไรรู้ป่ะน้องก็ใส่ของพี่น้อง
ใช่
อืมใช่ที่เกาหลีก็เหมือนกันสมัยก่อน
แล้วแม่มีลูกสี่ห้าคนใช่ไหมแล้วสงสารคนสุดท้ายปะล่ะ
เก่าหน่อย
อะไร
ที่เกาหลีรู้ได้ยังไงรู้ไหมครับคนที่อะโมหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าใส่เสื้อผ้าเก่าๆแสดงว่ามีพี่น้องเยอะ
อ๋อ
มีพี่ชายพี่สาวเยอะใส่ใหม่ๆคือว่าแบบรวยหรือว่าลูกคนโต
ลูกคนโต
รุ่นแม่เนี่ยเล่ารุ่นรุ่นรุ่นแม่มั่งไม่ได้ใส่รองเท้าไปโรงเรียน
อืม
พอขึ้นโรงเรียนก็จะมีท่าน้ำเราก็ล้างเท้าแล้วก็ขึ้น
ไม่ลืมรองเท้าด้วย
เพื่อนเพื่อนในห้องแม่มีอยู่คนเดียวที่ใส่
จริงเหรอครับ
กลายเป็นคนแปลกไปเลยอะจริง
ตกใจเลยนะไม่ใส่รองเท้าไปโรงเรียน
มันมันไม่ได้เรื่องของความจนนะมันเรื่องของความไม่มีซื้อค่ะซื้อขายเออซื้อขายยากเราก็อยู่บ้านนอกเนาะ
รองเท้าแตะก็ไม่มีหรอครับ
แม่มีรองเท้าที่ไปเที่ยวคู่แรกเลยอายุตั้งสิบสองแล้วมั้ง
จริงเหรอ
จริงๆป้าแจ๋วซื้อมาให้นะเขาอยู่กรุงเทพนะเขาซื้อมาให้
ตอนแรกๆอ่ะผมก็ยังไม่ไม่รู้จักประเทศไทยใช่ไหมครับผม
นะ
อ่ะ
คิดว่าใครๆก็ขี่ช้างไปโรงเรียนไง
อืม
ใครมีจักรยานนี่โคตรโก้เลย แล้วจักรยานล้อเบ้อเร่อเลยนะไม่เลยจักรยานแบบปัจจุบันนะ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมทำอาหารไทยแล้วก็แบบกินทั้งครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆอาหารในวันนี้แบบอร่อยนะครับทุกคนผมยังตำน้ำพริกกะปิแบบไม่อร่อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ายังอร่อยอยู่เพราะว่าอะไรเนี่ยทั้งครอบครัวกินแบบอร่อยอร่อยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ดีใจเพราะว่าแม่กับส้มมาแบบทำหน้าแบบยิ้มแล้วก็แบบมีความสุขอะก็เลยผมก็แบบดีใจเหมือนกันโอเคนะครับทุกคน
เธอลืมอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ทุกคนคนที่อยากจะกินกาแฟแบบคุณภาพดีหอมอร่อยผมแนะนำว่า เนสกาแฟ เบลนด์ แอนด์ บรู นะครับ
กาแฟสดในซองนะคะ หอมกลมกล่อมค่ะ จบในซองเดียวนะคะ พกไปได้ทุกที่
ใช่
เหมือนยูนวันนี้ที่ยังพกอยู่ในบ้านชั้นบนชั้นล่างและในครัวแล้วก็ข้างนอก
<laughs> โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับพรุ่งนี้จะกินกาแฟที่ประเทศไหนดี
ไม่เอาแล้วยกโทรทัศน์เข้าบ้าน